สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ ที่นี่ก็คือวัดมหรรณพารามวรวิหารครับกทมกรุงเทพ วันนี้ทางวัดของเราก็จะมีทำบุญ เลี้ยงภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ครับวันขึ้นปีใหม่ คณะเสบียงบุญของเรานำโดยพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร ก็ได้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาครับมาทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในวันขึ้น ปีใหม่นะครับ วันนี้ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ นำทีม โดยแม่ครัวของเราพี่แคนนะแม่ครัวใหญ่ประจำวัดครับ นี่ก็ให้ท่านได้ชมบรรยากาศ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับก็ ยังมาไม่ครบทุกๆคนครับ แต่วันนี้คน มากเป็นพิเศษครับมากมายครับ ลูกศิษย์ลูกหามากันทั่วครับ นี่ให้ท่านชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ พร้อมกับ ฟังเสียงอันนี้ก็ กำลังเตรียมขนม ผลไม้ครับ นี่ก็ <laughs> เป็น
เหรออันนี้หนวดกุ้งหรือกุ้งใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ย กุ้งใหญ่เลยนะ โอ้โห โอ้เจนี่ ดูเจ้าของก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้ดูกุ้งนะครับตอนนี้ดูเจ้าของก่อนนะครับโอ้โหหน้าตาเป็นไงก็อยากจะเห็นนะ โอ้โหนี่คนที่ชื่อเจนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เองครับนี่ท่านผู้ชมโอ้โหนี่เพิ่งจะเห็นตัวจริงวันนี้แหละครับ <laughs> นี่แผนกหุงข้าวใช่ไหมเนี่ย นี่จะได้บุญไม่ได้บุญก็อยู่ตรงนี้นะเออโหสาธุโอ้โหนี่แม่ครัวประจำวัดเรานะครับ เนี่ยไม่ได้เลยครับ พี่อ้อยสวัสดีปีใหม่นะพี่อ้อย ใช้คนเก่าหรือคนใหม่เนี่ย คนเก่าหรือคนใหม่คะ คนเก่าครับ <laughs> แต่หน้าตารู้สึกว่าใหม่ๆนะ <laughs> โอ้อย่าแซว
อันนี้ก็ พระ อาจารย์ท่านมหามงคล ขันติธโรครับกำลังให้พรลูกศิษย์ลูกหา พิหารกับคุณเจนี ร้านอาหารป่าพระรามสองครับ วันนี้มากันแต่เช้า อันนี้ก็พี่นงครานครับพี่นงคราน ก็เตรียม ทอดมันมาทอดมันกันเต็มที่ครับ ขณะนี้พระอาจารย์ท่านก็เดินทักทาย ลูกศิษย์ลูกหาครับแต่ไม่แน่ใจท่านเปิดไมค์หรือเปล่านะไม่ค่อยได้ยินเลย อ๋อท่านไม่มีไมค์ครับก็ให้ท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆกัน ครับ นี่ก็ช่วยกันเต็มที่เด็ดพริกจะทำส้มตำกันครับอันนี้นักร้องครับนักร้องแหมเมื่อคืนไลฟ์สดกันถ้าเช้ามาได้พวงมาลัย <laughs> โอเคครับ ครับนี่แหละคณะเสบียงบุญของเราก็จะมีความสุขกันอย่างนี้ทุกๆปี แต่เวลาเราไปทำบุญเราก็ไปทุกที่เหมือนกันครับ อย่างท่านนี้ก็อยู่ที่เชียงใหม่นู่นเดี๋ยวก็หลังจากมีนาเราก็ไปเชียงใหม่กันอีกให้ท่านชมบรรยากาศนี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ ก็ยังมีผู้คนมาไม่เท่าไหร่ ครับหลังจากใกล้ๆเพลงก็จะมี
รวมกันก็ทำนู่นทำนี่ครับ เจ้าภาพแต่ละคนนั้นครับมีทอดมันตอนนี้ก็กำลังทอดมันกันทอดมันปลากายครับนำทีมโดยพี่นงคลานใช่ไหมพี่ใหญ่พี่นงคลานเนาะ นี่ครับนี่ก็ชุดของเราครับชุด ทอดมันครับก็อยากให้ท่านได้ชม เนี่ยกำลังทอดน่าจะอร่อยนะครับวันนี้อร่อยครับวันนี้ผู้คนมามากมายลูกศิษย์ลูกหาครับแล้วก็ นี่เจ้าภาพหลักครับเนี่ย <laughs> พี่เล็กของเราพี่เล็กของเราครับ อันนี้ก็ส้มตำแสนจะอร่อยนะส้มตำครับเนี่ย <laughs> ส้มตำอร่อยน่าจะอร่อยนะไม่อร่อยไม่ได้มาอร่อยที่วัดนี้เนี่ย <laughs> อร่อยไม่อร่อยเวลารับประทานอาหารก็อร่อยหมดทุกคนนะโอเคครับก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับอันนี้ก็ปลาย่างครับ ปลาย่างครับ อันนี้ท่านก็มาย่างตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ย อันนี้แม่ครัวใหญ่ครับแม่ครัวใหญ่เราทำอะไรกันครับเนี่ย ทำกับข้าวอะไรเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
คั่วกลิ้งใต้
คั่วกลิ้งใช่ไหม
พริกไทยดิบใช่ไหม
ครับ
ถ้าได้พริกไทยดิบจะสวยมากจะอร่อยมาก
อร่อยมากไหม
ปนแล้ว ปนใส่อีกนิดนึงก็ได้
ครับ อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่พ่อครัวนะเนี่ยวันนี้
อยู่ที่แม่ครัว
ครับ อยู่ที่แม่ครัวอ๋อ
เออ
ไหน ชื่อนะอ๋อนั้นเราลองคุยหน่อยที่นี่ทำอะไรวันนี้วันอะไรครับคุณแม่
ไม่
คั่วกลิ้งหมูค่ะ
วันนี้แม่มีงานอะไรครับวันนี้
คั่วกลิ้งใต้
หมูสับ
โอเคครับวันนี้ได้ภาพที่สวยงามๆมากเลยครับ ครับ อันนี้ช่างใหญ่เราครับเนี่ยช่างใหญ่เราวันนี้ลงมาจากสุรินทร์ครับเนี่ยวันนี้ลงมาจากสุรินทร์ครับ ถ้าพระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าไม่ลงมาก็ปล่อยให้อดท่านบอกว่าอย่างนั้น <laughs> ก็เดี๋ยวให้ท่านให้ดูหลากหลายครับวันนี้โอ้ร้านอาหารป่าเจนีก็มาครับนี่ยิ่งใหญ่ร้านนี้ยิ่งใหญ่จริงๆไปไหนทุกที่เลยครับเนี่ยทุกที่เลยเนี่ยโอ้พ่อครัวคนนี้ทุกที่ครับนี่อันนี้คืออะไรครับเนี่ยผัดไทยนครสวรรค์หรือเปล่า <laughs> เจนีอันนี้ช่างใหญ่พระอาจารย์บอกว่าถ้าไม่มาวันนี้ท่านบอกว่าอดแล้วท่านก็บอกว่าวงเล็บด้วยนะว่าของฝันนะ <laughs> โอเคครับวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาลูกศิษย์ลูกหาครับวันนี้ครับเดี๋ยวให้ท่านชมไปเรื่อยๆครับครับ อันนี้ขนมเตรียมกันเรียบร้อยครับ ดูสายบุญกันแต่ละคนนั้นหน้าตาสดชื่นสดใส วันนี้วันขึ้นปีใหม่ครับวันนี้ทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ อาเจกครับอาเจกท่านก็มาทุกวันครับอาเจกท่านมาพระอาจารย์ท่านมหามงคลเดี๋ยวจะให้ท่านฟังเสียงท่านนิดหน่อยเนาะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์นิมนต์ไปชม ลูกศิษย์ลูกหาข้างนอกมากันเยอะแยะเลยครับท่านอาจารย์
วันนี้วันขึ้นปีใหม่
ครับ
วันอาทิตย์ที่1 มกราคม 2566 พ.ศ.ใหม่แล้วนะวันนี้ญาติโยมทั้งพระสงฆ์ มากันเป็นจำนวนมากมาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพล เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ มี อาหารหลายเมนูวันนี้มี ไก่ทอดมีกุ้งเผาร้านอาหารป่าเจนี อันนี้ปลาเผาคนคลุ้นนะใครเป็นเจ้าภาพอ๋อพระมหามงคลเป็นเจ้าภาพนะ อันนี้คั่วกลิ้งยมแคลงนะคุณจินตนา
ก็เก่ง
อันนี้ผัดไทยอันนี้เขาบอกขอแก้ตัวจากนครสวรรค์
อันนี้กุ้งของใครพระอาจารย์
กุ้งเผาฮะ อาหารป่าเจนี
อาจารย์เดี๋ยวด้วย
นี่ก็ ชุดโยมมาลินีคุณโยมพี่ปุ๊คุณโยมพี่เอ๋นะก็มากันตั้งแต่เช้า
แต่เช้าเลย
นะวันนี้มาทำบุญถวายภัตตาหารเพลปีใหม่ฮะโยม
มาทำบุญปีใหม่เนาะ
ปีใหม่ โยม นี่สมเจตผู้รับเหมาวันนี้มาด้วย วันนี้มาแต่เช้าเลยฮะโยม <laughs> โยมอาเจกนี่มาทุกวันเลยนะ <laughs> เมื่อคืนนี้มาสวดมนต์ด้วยนะวันนี้เมื่อคืนมาสวดมนต์ อันนี้ก็เป็นคุณโยมประเสริฐศรีประสิทธิ์อันนี้ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของเสบียงบุญได้ร่วมสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ต่อปัจจัยหลายบาทแล้วที่ลงไปกับวัดโบสถ์ศรีสมบูรณ์แสงทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงฮะ ในวัย70ก็ปีใหม่ก็ขอให้คุณโยมประเสริฐศรีพร้อมทั้งครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานฮะ อันนี้แม่ครัวฮะโยมอันนี้พี่โยมพี่ตู่นะฮะก็อนุโมทนาสาธุ
คุณค่ะอาจารย์แนะนำสาธุ
อันนี้โยม
นี่ค่ะ
พี่ปุ๊อันนี้ก็เป็นโยมวันแล้วก็โยมพาอันนี้ก็มาด้วยกันตลอดเนี่ยเสบียงบุญเวลาที่เดินทางไป ก็ไปสร้างบุญที่ไหนก็จะไปกันเป็นคณะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านวันนี้มาทำบุญปีใหม่ ฮะอันนี้ก็เป็นแม่ยมชัดนะ
อันเนี้ย
ยมชัดชื่ออะไรไม่รู้เนาะยม ยุพินนะคุณแม่ยุพินนะฮะยมสาธุ เดี๋ยว อาโกหน่อยเนาะ <laughs> วันนี้อาโกมาแต่เช้ามาก่อนเขาเลย ยมอ้อยอันนี้ยมอ้อยแนะนำ <laughs> สาธุอันนี้ก็ยมมีอะไรคุยนิดนึงไหมปีใหม่วันนี้นะฮะ
ค่ะ
คุยได้เลยนะโยมฮะ นะ
พี่แขกมองหน้าหน่อย
อันนี้เป็นน้องสาว
พี่สาวค่ะ
เป็นพี่สาว โยมแคลงเป็น
ยม
พี่สาวคุณจินตนา
เป็นปลื้มนะพี่แขกเขาบอกเป็นน้องสาวอ่ะ
<laughs> และที่สำคัญก็คือนี่เลยฮะนี่อันนี้เลยฮะเป็นคุณจินตนาภกนสุขหรือว่ายมแคลงที่ได้อุปถัมภ์ในส่วนของเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโรงทานในยุคโควิดก็ เป็นบุญอย่างมากก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ก็ขออำนวยอวยพรให้คุณโยมแคลงหรือคุณโยมจินตนาภกนสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองให้ไหลมาเทมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือ ที่ขาดไม่ได้ก็คือร้านอาหารป่าเจนีฮะนี่วันนึกถึงตอนที่ไปเลี้ยงกุ้งที่ ทุ่งมะกอกวันนี้มาที่วัดมหันนภารามนะก็คือมา
วันนี้พระอาจารย์ถามเนี่ยเด็กๆตามมาหรือเปล่า
จะเรียก
ไม่มีผลไม้ไม่ต้องไป
เขาตั้งฉายาให้คู่บุญบารมีนะฮะคู่บารมีนะ ยอมหานยอมนีฮะเอากลุ้งมาวันนี้ ในวาระดีๆขึ้นปีใหม่นะก็ขอให้ร้าน อาหารป่าเจนีรุ่งเรืองร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเงินไหลกองทองไหลมายิ่งยิ่งขึ้นไปนะ นี่อะไรเนี่ยฮะ
ดูตรงนี้ดูตรงนี้อาจารย์จะพูด
โอ้อันนี้
เขามาช่วยเนี่ยค่ะอาจารย์อ่าน
อ๋ออันนี้มีมา อ๋ออันนี้ก็มี ข้าวกล่องจาก คณะคุณนพเมธชินภัทรสิทธิโชติคุณมนสิตาชินภัทรสิทธิโชคและครอบครัวชินภัทรสิทธิโชคได้นำข้าวกล่องจำนวน100 กล่องเนาะมาร่วมทำบุญขึ้นปีใหม่กับวัดคณะสงฆ์วัดมหันนภารามด้วยขออนุโมทนากับทุกท่านเลยนะ
สาธุ
อุ้ยขอโทษ
ว่างจากภารกิจเนาะมาร่วมกัน ตอนนี้พระสงฆ์ได้เดินทางมาถึงภายใน
เดี๋ยวใกล้จะได้ฉันเพลแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนี้ก่อน มาดูตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็นทอดมัน
ทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันปลากายของคุณนงคารพร้อมทั้ง
เพื่อนๆอะค่ะ
เพื่อนๆที่ร่วมกันมาทำบุญปีใหม่ที่เอามาร่วมบุญกับ
5 โลค่ะ
คณะสงฆ์วัดมหรรณพารามจำนวน
15 โลค่ะ
15 กิโลกรัมนะก็มีคุณนงคารคุณโยมป้าเล็กคุณโยมแอดคุณโยม ตุ้ย
พี่ใหญ่
โยมพี่ใหญ่
พระอาจารย์นี่ทอดอะไรนะ
10ทอดมัน
15 โล
จำนวน
ไม่ได้ทอดกูนะ
สาธุนะทอดมัน สาธุ อันนี้ก็เป็น มาร่วมกับคณะของอาลีคุณตู่นะ เถอะแล้วก็อันนี้ก็พ่อครัวส้มตำอันนี้ก็เป็นโยมชัดอันนี้กำลัง วันนี้เราตำส้มน่าจะหลายครกนะวันนี้นะ <laughs> วันนี้เราจะเหนื่อยอันนี้ก็เมื่อวานวันก่อนเนาะก็ได้เดินทางไปทอดพระป่าที่บึงกาฬนะวันนี้ก็มาร่วม เลี้ยงถวายเพลพระสงฆ์ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พร้อมทั้งครอบครัวมาพ่อแม่แล้วก็ลูกนะก็ขออนุโมทนาปีใหม่ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรุ่งเรืองในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไป
มะม่วง3 กล่อง
ได้เวลาแล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้เวลาแล้วยัง ได้เวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจุดธูปเทียนเลย
ครับผม ผม
พระมหามงคล ขันติอุทโร
ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคลสีสมบูรณ์แสงทองช่วยดลสำเร็จได้คลายทุกปัญหา พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา ทุกกายทุกใจใครมาขอพรได้ดังใจต้องการชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดีมีอยู่ทั่วถิ่นพระเกจิดังโบสถ์วัดวิหาร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านวัดศรีสมบูรณ์แสงทองลำค่า มหามงคล พระพุทธ มหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองงามล้น หากใครได้มาบูชา เหมือนได้ร่วมบุญทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนาให้ศาสนาเจริญมั่นคง ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล ขอพรหลวงพ่อช่วยดล ให้ทุกคนสมใจประสงค์ กิจการงานใด น้อยใหญ่ให้สำเร็จลง ด้วยพรพระพุทธมหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล บันดาล มหามงคลพระพุทธ มหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองงามล้น หากใครได้มาบูชา เหมือนได้ร่วมบุญทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนาให้ศาสนาเจริญมั่นคง ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล ขอพรหลวงพ่อช่วยดล ให้ทุกคนสมใจประสงค์ กิจการงานใด น้อยใหญ่ให้สำเร็จลง ด้วยพรพระพุทธมหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล
โนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
บันดาล
เอตานิ ภัตตานิ หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า อันมีมารดาบิดาเป็นต้น
ชาติหนึ่ง ได้
ตลอดกาลนานเทอญ
ร่วมสร้างความดีผู้บารมีภูมิใจ ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน สร้างวัดวิหารผลงานท่านมีมากมาย จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้น ใจ ท่านมีแต่ให้ ยิ่งใหญ่สถิตในใจ เรา สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระท่านไม่มองว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา ทุ่มเทแรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า2 ปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ภูมิใจหนักหนา เกิดมาคู่บารมี
สัพพะกา ปะตุ อนัตตา อาณาเปเต พนันตา ปัจโยชนะสัตตปะ
มหามงคล พระท่านมหามงคล บุญญามากล้น พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้ เกิดมาชาติหนึ่งได้พึ่งบุญบารมี ร่วมสร้างความดีคู่บารมีภูมิใจ ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน สร้างวัดวิหารผลงานท่านมีมากมาย จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้นใจ ท่านมีแต่ให้ ยิ่งใหญ่สถิตในใจเรา สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระท่านไม่มองว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา ทุ่มเทแรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า2 ปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้
นี่ ทีนี้จะไปเลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ไป
ม
โอเค
หามงคล
วันดีปีใหม่นะ
พระท่านมหามงคล
จ้า
ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ภูมิใจหนักหนา เกิดมาคู่บารมี
โอเค หันหน้ามาหน่อยขอประจานนิดนึงโอเคขอบคุณคร
ขอบัารมีหลวงพ่อพุทธ
บ ไม่ได้ภาพอินเสิร์ตเลยเพิ่งจะได้นี่แหละ สาธุ
ดล
ก็ได้แต่ภาพรวม
สำเร็จได้คลายทุกปัญหา พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา ทุกกายทุกใจใครมาขอพรได้ดังใจต้องการชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดีมีอยู่ทั่วถิ่นพระเกจิดังโบสถ์วัดวิหาร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการตั้งอยู่ที่ตำบลด่านวัดศรีสมบูรณ์แสงทองลำค่า มหามงคล